เองไม่แพง
แพงสิ
ใช้ได้สามเดือนนะเนี่ยหลอดเดียวนะ
แพงสิต้องห้าร้อยกว่าบาท
ดูนะ ดูนะคะ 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 นี่ขนาดแกเป็นฝ้านะเนี่ย
เดี๋ยวคิ้วลบ
ไม่ลบคิ้ว โอ้ไหนคนที่ใช้เนี่ยเออเออเออ ใช้ดีมากนะแม่ เดี๋ยวขี้ค้านแม่จะไปคนก็ถามมาไปทำอะไรมาฝ้าหายวะ หน้าผากมันนิดเดียวมันโกหกของจริงแท้ๆ
ของจริงไม่ใช่อย่าง
เอาแม่
หน้าผากนิดเดียว
ที่เห็น
อะไรวะ
ของจริงไม่ใช่อย่างที่เห็น
คืออะไรวะ
อันนั้นเนี่ย
คิดไม่ทัน
หน้าผากนะมันโกหกชัดๆ
ก็ของจริงอะกระผากไม่เคยไปทำไม่เคยไปฉีด error
ก็หนูบอกว่าหน้าผากมันแค่เนี้ย
อืม
อืมเอาอันนั้นมาปุ๊บปะ
ลูกค้าใส่ทองเส้นใหญ่
เป็นไงเห็นต่างไหมเห็นต่างไหมคะ
ต่าง
ต่างไหมคะต่างเลยค่ะอ่ะแต้มแล้วนะคะ
ต่าง
แค่ไม่ไม่ขี้เกียจมือ
นิดเดียวเองเหรอ
นิดเดียวเองค่ะ
อย่าเยอะเดี๋ยวหมดเสียดายหลอดต้องสี่ห้าร้อย
อย่าไปเยอะไปเยอะ
ไม่นิดเดียวแล้วก็ทา
หนูเก็บแม่สี่ร้อยพอพูดมากจังว่ะ
มันอยู่ได้ทั้งวันน่ะ
ทำไมต้องรวยกันด้วยล่ะวะ
ไม่ต้องทาแป้งไงมันอยู่ได้ทั้งวัน
แล้วก็บอกตรงนะแม่ไม่ต้องซับตอนแม่ซับอย่างเงี้ยแม่ซับมาก็ไม่หลุด
เออไม่ต้องไปซับเลยมันอยู่ได้ทั้งวันมันจะแห้ง
เดี๋ยวก็ดูแต่แม่จะไม่มีเหงื่อด้วย เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะหายเลยนะขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ่ายไว้เลยนะตรงเนี้ย มันจะต่างกันตรงนี้เลยอันนี้มันขึ้นอัตโนมัติ แล้วเป็นรูรูเป็นกระเนี่ยมันจะแน่นรูชิดนิดเดียวนะ รูนิดนิดเดียวแล้วก็เนี่ยที่ฝ้าแกเดี๋ยวมันจะหายอัตโนมัติเลย
มันจะ ไอ้น้ำมันเข้าไง
กี่วันเห็นผลคะ
ประมาณอาทิตย์เดียวก็เห็นแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวทาทั้งทั้งวันทั้งคืนเลย นอนนอนก็ทา
เปลือง
เปลืองไม่ต้องซับทา
เปลือง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียอะไรเอา
แต่ตอนกลางวัน
มีลูกสองคนแค่นั้นนะ
อืมเดี๋ยวไปเรียอะไรเอา
เห็นไหม
บอกพี่เผือกคำเดียวปั๊บ
ความต่าง พี่เผือกเอาได้ทุกเวลาแม่
ทุกเวลาเมื่อวานก็เรียกมาทำทีวี
อืม
ซื้อกล่องมาให้ด้วยหกร้อย
มาดูเด็ ดูเด็ต่างกันไหมต่างกันริบลิ่ว
ต่างไหมคะแพทย์หญิง
ต่างค่ะต่างค่ะ
ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปหน่อยเมื่อกี้
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ดูไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเห็นฝ้าชัดนะ
เห็นฝ้า
อันนี้ฝ้าไม่เห็นเลยจางลงเลย เห็นไหมนุ้ข้างหลังก็ดูกันมองหมดเลย เอาเอาลิฟต์ขึ้นหน่อยนึง แต้มลิฟต์หน่อยนึง
ไม่ไม่มี
เอาสีอะไร
บานเย็น